ยังเลย
ยังเตรียมซ้อมไว้ก่อน
เพราะของปลอมๆอย่างฉันใช้ทดแทนเท่านั้นแววตาของเธอบอกฉันรู้ว่าคนสำคัญที่สุดคือใคร ต่อให้ยังไงก็ยังคงเป็นเขาวันใดที่เธอไม่เหงาฉันต้องถอยออกไปแม้รักเธอสักเท่าไรรู้ตัวเองว่าเป็นเพียงเงา เป็นได้แค่เพียงของที่ทำเลียนแบบของจริง
อืมของเลียนแบบ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ๋อซึ่งเลย
เพราะเนาะ
มากเลยทีเดียวเราความหมายดีด้วยเลิศจ้ะ
นี่เห็นบอกว่า22นี้แล้วสินะเขาก็รอก็ต้องรอจริงๆนะฮะเดี๋ยว
รักพี่คชานะ
ไม่เขาเรียกว่า
อีกไม่กี่วันเอง
ใช่ค่ะ
7 วัน
ประมาณ
ไม่ผิดที่จะต้องติด top 5 top 10 ตามคลื่นต่างๆเพราะจริงๆขนาดแค่แบบว่าเป็นแค่ท่อนฮุกสั้นๆยังไม่
พอนะ
ได้เริ่มต้นนะอันนี้คือข้ามไปันะยังเพราะขนาดนี้นะฮะยังไงก็ฟังกันก็แล้วกันในตอนนี้ใน
ย งอันนี้
YouTube ในอะไรก็มีใช่ไหมฮะ
มีครับผม
แต่มีเป็นแค่รูปคชาขึ้นมาแล้วก็เป็นแค่เสียง
แล้วก็เป็นเสียงเป็นล้อเมื่อกี้
MV รอวันที่ 22 นะฮะวันนี้นอกจากที่จะมาเยี่ยมเราแล้ววันนี้มีอะไรมาแจกคะ
นี่
ที่อยู่ในมือกระชานะครับก็จะมีสมุดโน้ต
สมุดโน้ต
ครับแล้วก็เป็นเสื้อยืดใช่ครับผมเป็นเสื้อยืด
ทั้งหมดนี้คือมอบพิธีกรทั้งสองคน
ครับแม่
ไม่ใช่ไม่ใช่ มองให้ทางบ้านให้ทางบ้าน
อ่า
มอบให้ทางบ้านเอาอย่างนี้ก็แล้วกันคำถามจะถามว่าจำได้ไหมเพลงที่เราปล่อยนี้วันแรกวันที่เท่าไหร่จำได้ปะอย่าเพิ่งบอก
แป๊บนึงนะพี่เดี๋ยวตึ๊ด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 
มันมี
จำได้
จำได้
จำได้จำได้ครับ
หนึ่งสายค่ะเดี๋ยวเราจะมอบพร้อมลายเซ็นเลยเดี๋ยวจะส่งไป
เซ็นเลย
เซ็นให้เลย
ให้นะฮะ
แล้วก็ส่ง
02712 000นะฮะโทรเข้ามาก็แล้วกันใครที่เป็นแฟนคลับของน้องคชานะคะว่า
โทรมาเรื่อยๆ
ซิงเกิลเพลงแค่ของเลียนแบบตัวเนี้ย
ปล่อยวันไหน
ปล่อยตามคลื่นวิทยุเนี้ยวันแรกวันที่
วันแรกวัน
ปล่อยวันแรกเลยที่ปล่อยในเอาใบให้หน่อยปล่อยใน
เท่าไหร่
True Music อะครับวันแรกเลยวันที่เท่าไหร่
อ่า
ใช่
วันแรกเพียงหนึ่งสายท่านที่ได้ไปตอบถูกได้ไปเลยตอบผิดก็คือขออภัยด้วย
ตอบผิดก็คนถัดไป
แต่ถ้าไม่มีใครตอบได้เลยก็เราได้ไป <laughs> ไม่ใช่ถ้าไม่มีใครตอบถูกเลยเราได้ไป
อะไร 02712 000มาหรือยังคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
น้องกระชาคุยเลย
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อแจมค่ะ
โทรมาจากไหนครับ
ราชบุรีค่ะ
โอ้ยโทรมาไกลเนาะ
ราชบุรี ใช่
ค่ะ
นะฮะเป็นแฟนคลับพี่กระชาเหรอคะ
ก็
ก็เป็นค่ะ
เป็น
เป็นนานยังครับ
อ๋อ ดูตั้งแต่ AF8 เลยค่ะ
โอ้โห
AF8 อายุเท่าไหร่ลูก
อายุ18ค่ะ
18 ตอนนี้
ปิดเทอมอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะพี่คาชา
อ๋อ
เคยได้คุยกันแบบนี้ไหมคะ
อ๋อไม่เคยค่ะ
อันนี้อัดเสียงไว้หรือเปล่า
อัดไปด้วยนะครับเราคุยกันอยู่นะ
<laughs> เหมือนน้องเข้าใจผมเสียงสั่นๆเนาะ
น้องเสียงสั่นๆวันนี้เรามีของรางวัลมาให้เป็นอะไรคะคชาคะ
เราคุยกันอยู่นะครับ นี่ เป็นเสื้อยืดครับผมกับสมุดโน้ตแค่ของเลียนแบบ
นี
พร้อมลายเซ็น
่
คำถามมีอยู่ว่า
ตอบ
ค่ะ
ซิงเกิลแค่ของเลียนแบบปล่อย
ใน True ใช่ไหม
True Music
ใช่ครับ True Music
วันแรก
วันแรกวันอะไรครับผมวันที่เท่าไหร่วันที่เท่าไหร่
วันที่เท่าไหร่ คือนางไม่รู้ไงแต่นางกดโทรไว้ก่อนไม่อยากคุย
พอได้ไหมเดามาเลยเดา
มีตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่31นะครับผมเลือก
มันต้องมีสักวันนะ
1 ถึง 31ไหนตุลา
วันที่
วันที่17ตุลาคม
ฮะ
วันที่เท่าไหร่นะลูก
วันที่17ค่ะ
17เดือนไหน
เดือน เนี้ยค่ะ
เดือนนี้
อันนี้อะไรอันนี้เพิ่ง 15
ยังไม่ถึง17เลยลูก เดือนนี้เพิ่ง 15
ใจเย็น ใจเย็นๆนะครับตั้งสตินิดนึงหายใจหายใจลึก
เข้าใจว่าชอบค่ะแต่ว่าอย่าตื่นเต้นขนาดนั้นอ่ะ17เดือนที่เท่าไหร่
เดือนตุลาคมค่ะ
ก็วันนี้เดือนตุลาที่15ตุลา มันอีก2วันยังเป็นวันที่17อ่ะเปลี่ยนเดือนใหม่อ่ะ17เดือนไหน
17เดือนพฤศจิกาค่ะ
เออ
เออ
งั้นขอบคุณมากนะคะ
โอเคน้องอะไรนะลูก
จำค่ะแจมค่ะแจม
น้องแจ
น้องแจมตอบผิดนะ
ม
โอเคนะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะมีอะไรจะพูดกับพี่กระชาไหม
ขอให้พี่คชาดูแลสุขภาพด้วยนะคะและจะติดตามผลงานตลอดไปค่ะ
ๆขอบคุณครับ
ค่ะ
โอเคนะคะสวัสดีค่ะตอนนี้เดี๋ยวนางวางสายเสร็จนางวิ่งรอบหมู่บ้านแล้วนะวิ่งบอกว่า
ตื่นเต้นมากจำเดือนทั้ง 12เดือนไม่ถูก
17 พฤศจิกาค่ะ
นี่เดือนตุลาอยู่เลย
คือปล่อยไว้ก่อน
นี่จะบอกว่า17นี่ยังไม่ถึงเลยนะเพิ่ง 15
เออ เราเขานึกถึงอนาคตไปแล้วไงอีก2วัน
น้องเขาบอกว่าเขาไม่ย้อนอดีตเขาจะมองให้การไกลเท่านั้นซึ่งมันไกลมาก
เอ อเป็นคน ไกลไปหน่อยนึงไปต่อไปเลย
อ่ะมาอีกแล้วกันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อกุ๊กไก่ค่ะ
กุ๊กไก่โทรมาจากไหนครับ
จังหวัดเลยค่ะ
จังหวัดเลย
เลยแหมเลยไปไกลเชียว
นะฮะ
ไม่ไกลหรอกถ้าคชามาใกล้ๆนิดเดียวเอง
โอ้
เอ้
ย
ย
เคยไปเลยไหมเคยไปเลยยัง
22ตุลา
วันที่เท่าไหร่นะครับ
22ตุลาค่ะ
22 ตุลา
ไม่ใช่อันนั้นมันคือ MV
เอาวางไม่ใช่วาง
เรา
MV เหรอ
ไม่ใช่เราถามว่า
เพลงปล่อยวันแรกครับผมเพลงแค่ของเลียนแบบ
เพลงเอาแต่เพลงก่อน
ที่เป็นซิงเกิลนะฮะที่ปล่อยไปเป็นซิงเกิลเฉยๆไม่มี MV อ่ะปล่อยวันแรกวันที่เท่าไหร่
ปล่อยที่ True Music
เราเคยดูเหมือนกันแต่เราจำไม่ได้ไม่เป็นไรให้ฉายที่จำได้ก็ได้
เออ
เราจำได้แค่ว่าแต่วันที่22ตุลา
อ๋อ
อุ้ย
อ๋อ
หัวใจคุณหล่อมากอ่ะ
22 ตุลาก็ไม่แปลกเหรออุตส่าห์โทรมาจนมือหงิกแล้วอะค่ะ
เอานางกดกันมืออีก
เมื่อวานเพื่อนพี่ก็ไปตามคชาที่คอนเสิร์ตด้วยนะ
อ๋อครับ
น้องเพื่อนมี่อ่ะ
อ๋อครับ
ซึ่งนี่นะฮะ
ตัวจริงพี่ก็เคยเห็นคชาแล้วด้วยน่ารักมาก
ตัวจริงคุณพี่เคยเห็นไหมคะ
ขอบคุณมากครับ
จริงสตูดิโอ101อะค่ะของมดดำอะ
อ๋ออู้
ที่เคยไปตอนนั้นตอน
แรกแรก
อ๋อ
แรกๆเลยที่หนูออกจากรายการ
แรกแรกๆเลยเนาะ
แรกๆตอนนั้นคือตอนนั้นมีเงินไงพี่ก็ตาม
อะ
โอ้
ไม่ใช่ตอนนี้ก็มีเงินค่ะแต่ว่าที่ย้ายมาอยู่จังหวัด
อ๋อ
อ๋
เลยแล้วไง
อ๋อเมื่อก่อนอยู่ไหนคะ
อ
เมื่อก่อนอยู่กรุงเทพเกษตรนวมินทร์ค่ะ
อ๋อว่าอยู่ตามแต่จังหวัดเลยพี่จะนั่งรถทัวร์แล้วเช้ามาตามเย็น
โอ้
ไม่ค่ะที่นั่งเครื่องบินค่ะ
กลับ
นั่งเครื่องด้วยครับ
เออโอ้พี่เลิศมากเลยค่ะมีสัก3,000ให้หนูยืมไหมคะ
ไอโจ
พี่เหรอคชา
ไม่ได้ ไม่ได้ค่ะ
อะไรนะคะ
ไม่แดดพี่เหรอเดี๋ยวพี่จะไปช่วยขนของที่ดอนเมือง้
โอ ย
ย้ายบ้านอ่ะ
แม่
เดี๋ยวมาช่วยย้ายบ้านจะมาช่วยน้องย้ายบ้าน
ช่วยย้ายบ้านได้ไหม ไม่เป็นไรครับผมย้ายไม่ไกลครับผมย้ายไม่ไกล
อ๋อ ยายข้างๆกัน
ผมย้ายไม่ไกลครับ
แต่เต็มใจช่วยให้ปักกี้ให้ดิวไปช่วยด้วย
อ๋อ
ค่ะ
แล้วก็ให้นอนค้างที่บ้านด้วย
นาน
เออ
อันนี้พี่คิดแผนการไว้ใช่ไหมคะ
เป็นแผนการอันแยบยล
ไม่ใช่พี่คิดนะปักกี้กับดิวคิด
อ๋อ
พี่อยากถามว่าหนูคิดหนูไปไกลกันแล้วค่ะ
หนูไปยิ่งกว่าค้างแล้ว
ห นูคิดถึงว่ามีลูกด้วยกันแล้วค่ะตอนนี้
อยากจะขอบคุณนะคะอยากจะขอบคุณดิวกับปักกี้
ครับ
พี่เน
ค่ะ
ที่เชิญประชามาในวันนี้
เขาตัวจัดการนะ
อืม
น่ารักมาก
ค่ะ
มีสัก 3,000ให้พวกเราไหมคะ
คชาขอฝากใบเนสด้วยนะ
โอ้ครับ
ได้ค่ะ
ฝากใบเนสด้วยนะ
โอเคครับ
ค่ะ
ค่ะโอเคนะคะ
สรุปแล้วพี่ไม่ได้ของใช่ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเห็นหน้าประชาได้ฟังปักกี้เดียวก็พอใจแล้ว
เออขอบคุณ
ค่ะโอเค
ขอบคุณคร
ค่
นะคะสวัส
ับ
ะ
ดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณพยายาม
เอางี้ก็แล้วกันหลายคนอาจจะแบบว่า จำไม่ได้ปล่อยเดือนไหนฮะ
เดือนที่แล้วครับเดือนที่แล้วเดือนกันยายน
เดือนกันยายน
แต่วันไหน
อ่ะ ผมใบให้ว่ามันหลังจากวันที่15
หลังจากวันที่ 15
ใบวันนี้ไม่ได้แล้วนะนี่ใบแบบสุดๆแล้วนะเนี่ย
ครับ
สายต่อไปเลยสวัสดีค่ะมาอย่าง
สวัสดีค่ะ
ศูนย์สองออกมาแล้วสวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
มีรอสายด้วย
รออะไรคะ
รู้เลยนะว่าใช้บริการของอะไร สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลครับ
เดี๋ยวขออนุญาตตัดสายเลยเนาะ เดี๋ยวเอาคนที่พร้อมเพราะคือเราเข้าใจเขานะเขารอเรานานไง
รอไปนานมากอ่ะ
นะฮะแฟนคลับข้างล่างด้วยนะฮะแฟนคลับข้างล่างก็โทร
อืม
โทรครับแต่ยังไม่ติดนะฮะ
มา โทรไม่ติด อ๋อ
พูดถึงแฟนคลับข้างล่างที่มารอผมอยู่ใช่ไหม
สายต่อไปมายังสวัสดีค่ะ
อ้าว
อ้าวติดแล้ว
อ้าวติด <laughs>
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ครับ
ค่ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อแพรค่ะ
ชื่อแพรแพรโทรมาจากไหน
โทรมาจากไหน ข้างล่าง
ข้างล่างใช่ไหมว่าแล้ว
อ๋อข้างล่าง
ข้างล่างครับ
เป็นแฟนคลับข้างล่าง
ข้างล่าง
confirm ว่าเขาตอบได้แน่ๆข้างล่างเนี่ย
จริงเหรอ
ค่ะ
ถามนิดนึงเร็วอ่ะ
ข้างล่างนี่คือเสร็จปุ๊บกลับบ้านเลยดีไม่ต้องจัดส่ง โอเคนะ
ค่ะ
พร้อมนะกับคำถามมีอยู่ว่า ซิงเกิลเพลงแค่ของเลียนแบบปล่อยครั้งแรก วันที่เท่าไหร่คะ
4 กันยาค่ะ
ปล่อย
24
กี่โมงครับ
ไปกี่โมงคะ6 โมงค่ะ
โอ้โห
6 โมงเช้า6 โมงเย็นคะ
อ่า
6 โมงเย็นค่ะ
เออ
ถูกต้องไหมคะ
ถูกครับ
เลิศ รู้ไหมกัน
แม่ไม่ถูกก็แปลกแล้วอยู่จากข้างล่างเนี่ย
โอเคเดี๋ยวชื่อน้องอะไรนะลูก
แพรค่ะ
น้องแพรเดี๋ยวพี่เอาของลงไปให้นะ
แสดงตัวด้วยนะครับ
ค่ะ